โอเค สวัสดีฮะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผมนะเมฆด้วยและวันนี้เราอยู่ในรายการ Stick War กันนะฮะ <laughs> เหี้ยในที่สุดเว้ยผมก็มีโอกาสได้เปิดคลิปละ เว้ยเขาต้องอื่นกันสักที โอเค คือวันนี้ครับเราจะมา ใส่ deck หนึ่งครับ ปกติดีคลิปนี้มันต้องเป็น แต่หลอดฮะแต่ว่า วันนี้เนี่ยเราจะมารัดคิว deck ที่แบบ ผมในโคตรภูมิใจเลยว่ะตอนเห็นอะ นี่นี่ครับไอ้เหี้ย คือ deck เนี้ย คือ concept มันง่ายๆคือเรา เราจะใช้นินจาเป็นตัวหลัก แล้วก็เราจะใช้ Rift Rider เป็นตัวแท้ง ส่วนทรัพยากรเนี่ยเราจะหาจากกล่องอะ ซึ่งความโกงของ deck นี้อะ คือเราก็แค่แบบต้องการตัวต้นเกมหนึ่งตัวครับหนึ่งตัวนี้เลย แล้วส่วนที่เหลือเราใส่อะไรก็ได้เว้ย หลังจากนั้นอะ deck มันก็เล่นได้เลย ซึ่งปกติอะผมจะทำคลิป กับการ deck Giant Lord แต่ว่า ฮะเฮียไม่ไม่มีคนใส่ Giant Lord ใน rank เลย ไม่เจอแต่ใน deathmatch เฮีย ซึ่งก็ อ่ะนี่ก็ถือว่าดีฮะใน standard ถ้าเราไม่เจอเพราะมันเล่นยากฮะ ก็ ไปดูกันฮะมันจะเป็นยังไงฮะ โอเคตาแรกนี่เราก็เจอกับ ในต้นเกมฮะ ก็ ผมจะอ่านเป็นแมตช์แมตช์มาแล้วก็ดูย้อนหลังนะเพราะมันจะได้ง่ายกับการพากย์ฮะ ซึ่ง deck deck ที่เราเจอฮะตอนตอนที่ผมเจอครั้งแรกเว้ยผมก็งงไอ้เหี้ย มันเป็นอะไรก็ไม่รู้เว้ยแบบนี่มีแค่ธนูอะ ซึ่ง มันควรเป็นธนูล้วนใช่ปะก็ได้เว้ยแต่แบบมันเป็นธนูล้วนที่โคตรแปลกเลยเว้ยผมไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนเลยไอ้เหี้ยในภาษาก็เลยธนูล้วนอะซึ่ง แค่คุณดู deck เขาอะคุณก็รู้เว้ยว่ามันจะเป็นยังไงอะ อย่ามาต้องโถมหนักแน่ๆอะโคตรคาดหวังเลยอะ ก็ ส่วนวิธีเล่น deck นี่ก็ ง่ายๆฮะแค่เอาตัวต้นเกมมา แล้วเราก็ขุดทอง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 ฮะ คือเป็นส่วนที่อะไรนอกจากขุดทองเลยเราต้องทำแค่นั้นเลยอย่างคนไม่รู้ฮะคือ ไอ้คู่เนี้ยคู่นินจากับ Rift Raider มันเป็นคู่ที่แบบเหมือน เหมือนเกมเขาตั้งใจมาทำให้มันคู่กันนะครับคือ ตัวหนึ่งอ่ะ เป็นแท้งแต่ไม่มี damage ด้วยอีกตัวหนึ่งอ่ะ เป็น damage แต่ไม่ต้องการตัวยืนอ่ะ ซึ่ง Rift Raider นี่มันทั้งเร็วทั้งแบบทั้งถึกอ่ะเหมาะกับการแบบเป็นแท้งไอ้ริฟเป็นการ เหี้ยลิ้นพัน มันเหมาะกับการเป็นแท้งให้กับนินจามากฮะ ก็ คือถ้าเป็นผมเนี่ยตอนนั้นนะคือตอนที่เล่นอยู่แบบนี้ผมคิดไว้เราต้องกดดันให้มากที่สุดเพราะว่า คือดูจากสภาพเขาน่าจะเล่นกับธนูล้วนฮะ มันก็เลยแบบต้องดูนิดนึงอีกอย่างของ deck นี้ฮะคือถ้า deck เนี่ยทองถึงสองพันแล้วกล่องมันลั่นนะผมบอกเลยอะไรไม่ก็หยุดไม่ได้เว้ย มันจะกลายเป็น deck ที่แบบเรียบ ลูทรัพยากรดีๆเลยอะ แบบเล่นตอน late game อะยังไงก็ชนะเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเขาเขาทำเขาทำอะไรวะ ไอ้เหี้ยเชี่ยเทคนิคลับครับ <laughs> เกมมัน ก็ประมาณนี้แมตช์แรกฮะมันก็เป็นการอุ่นเครื่องฮะ ก็ แมตช์ต่อไปฮะ โอเคในแมตช์ที่สองฮะ คือ อันนี้นี่เผื่อคุณไม่รู้นะ คือผมเจอกับคนนี้สามตาเว้ยแล้วมันเป็น สามตาที่โคตรเหี้ยคือมันเป็นเด็กแบบ แม่งเป็นเด็ก aggressive ครับคือมัน มันดุมากอ่ะผมไม่อยากเชื่อแมวมันจะดุได้ขนาดนี้ในสมัยนี้ ซึ่งแบบถ้าคนดูนะฮะคือ เขาจะเล่นเป็นแมวสายดุฮะ ซึ่ง สองตาแรกอ่ะผมเอาธนูไปเว้ยแล้วแม่งแพ้แม่งเป็นแบบ โคตรน่าอายน้องมัน มันแพ้แพ้แมวโง่ๆอ่ะตาสามผมก็เลยแบบ เนี่ยจัดไปเนี่ย ซิงเกิลแบร์เนี่ย ซิงเกิลแบร์ตัวตัวต้นเกมที่โหดที่สุดครับ เนี่ยใครใครบอกว่าถึงโหดสุดนี้ผมโกรธนะ มันต้องเป็นซิงเกิลแบร์ครับเพราะว่าเฮ้ย ซิงเกิลบาร์ดิ เออมันมันต้องซื้อซิงเกิลบาร์นี่ โอ้ยสมองเบลอละ เราปล่อยเขาเล่นไม่ได้ฮะเด็กต้นเกมเราปล่อยเขาเล่นไม่ได้เราต้องซิงบุกก่อนฮะ บอกเลยตอนเล่นอ่ะแม่งโคตรกดดันอ่ะเหี้ยแบบเจอเหี้ยอะไรบ้างก็ไม่รู้อ่ะจะจะโดนอะไรบ้างก็ยังไม่รู้เลยอ่ะ คือตอนเล่นอ่ะมันกดดันจริงๆนะเว้ยคือเขาเอาพิษมาแล้วผมไม่มีพิษเพราะว่าผม กะต้องเอามาเอากล่องอ่ะเพื่อแบบเพื่อที่จะเพิ่มเพิ่มทรัพยากรตอนท้ายเกมอ่ะ ทีแรกนี่ก็แบบเอาจะมาเจอกับ Giant Lord บ้างอะไรแบบนี้ เจอแบบนี้เข้าไปอ่ะโอ้ยไม่เจอ Giant Lord เลยเว้ย เจอแต่อะไรไม่รู้ นี่อันนี้นี่ถือว่าเขาตัดสินใจผิดนะ ที่จริงอ่ะ เกือบอันนี้เพื่อสาระนะฮะ Snow Squall มัน มันจะ slow ฝ่ายตรงข้ามหนักกว่าฝ่ายเราฮะหมายความว่ายังไงอ่ะในการสู้กับ แบบทั้งสองฝ่ายอ่ะใครที่เปิด Snow Squall ครับแล้วก็สู้ในนั้นอ่ะคนที่เปิดก่อนอ่ะคือเป็นพูดคนที่เป็นเจ้าของอ่ะ มันจะได้เปรียบกว่าเว้ย เออเขาน่าจะไม่รู้มั้งเนี่ยหรือไม่ก็เขาก็ประมาทเองฮะ นั่นเรา ต้องเล่นดูนั้นฮะ คือปล่อยปล่อยให้มันไม่ได้ฮะถ้าแมวเกิดอ่ะคือหมาเลยนะฮะ ไม่หมาธรรมดาหมาหมาแบบ ชิบหายอะครับ อันนี้นี่ถือว่าเขาแบบตัดสินใจดีฮะแต่แบบ โหดว่ะชิคเก้นแวร์ตัวที่โหดที่สุดเว้ย เอาไอ้เฉยๆเนี่ย เราก็ นี่ครับแล้วก็วนแทงวนแบบนี้ไปเรื่อย ชิคเก้นแบร์ก็ต่อไปเรื่อยฮะ มันยังไงอ่ะมันก็ชนะตัวตัวต้นเกมทุกตัวอยู่ละ ถ้าคุณไม่เจออะไรแปลกๆแบบสเปียร์ตันมาต้นเกมอะยังไงซิกเก้นแบร์มันก็สู้ได้ไหม อืมซาเกินไปหรือเปล่า แล้วเขามาตีแบบนี้มันก็ไม่โดนสิครับมันต้องไปคุกวงในครับตัวเนี้ย อันนี้มันต้องคุกวงในน้อง ถ้าคุณสังเกตนะผมก็พยายามทำให้กล่องลั่นไว้แต่แม่งกล่องไม่ลั่นสักทีเพราะว่าแบบต้องมาคอยสร้างพวกนี้ คือถ้าไม่สร้างอ่ะ เราก็ไม่มีแบบ อะไรมาสู้กับมันแล้วอ่ะ เราก็เลยต้องสร้างต้องสร้างแบบนี้ อืม โปรดโปรดเอาพฤติกรรมนี้ไปลอกเลียนนะฮะคือมันจะทำให้สังคมเกมแม่งหมาครับคุณโฟจะทำอะไรครับ แต่ก็เฮียสะใจว่ะ ตอนเล่นคือสะใจจริงฮะ แบบสะใจจริงๆอะ โอเคฮะ แมตช์สุดท้ายฮะ แมตช์นี้นี่ก็เจอกับธนูล้วนฮะ ซึ่ง นี่ครับคือธนูล้วนที่ถูกฮะ คือมันเป็นธนูล้วนแบบ ธนูล้วนอ่ะมันจะมีสองแบบคือเราจะสแปมเวทหรือ เราจะเป็นเราจะสร้างรั้วแบบนี้ ซึ่งก็ปกติอ่ะ ผมรู้สึกว่าทุกคนจะเจอแบบสแปมเวทด้วย คือสแปมเวทอ่ะมันมันมันกว่าแล้วมันโหดกว่าครับในหลายๆแง่แต่ก็ถ้าเล่นแบบรั้วครับมันจะได้แบบตั้งลำได้ดีกว่าอะไรแบบนี้ซึ่งก็มันแล้วแต่สไตล์คนนะว่าจะชอบแบบไหนฮะ แต่ผมก็เคยเจอคลิปแบบคนมาเปรียบเทียบกันนะฮะว่าแบบ แบบไหนมันดีกว่าแต่ เหี้ยมันระดับสูงเกินไปอ่ะผมไม่เข้าใจอ่ะ เหี้ยแบบ โคตรโคตรระดับสูงเลยสมองแบบลิงผมมันจำอะไรไม่ได้เว้ยเนี่ยชีวิตมันมีแค่นี้ฮะอย่างเงี้ย คุณทองคุณทองคุณทองถ้ากล่องติดเร็วแล้วก็ชนะฮะ ถ้ากล่องติดช้าก็ เนี่ยฮะ โอเค ก็เอาลิปเดอร์ออกมาตอนต้นเกมฮะเราจะได้กดดันเขาบ้างฮะ ก็อู้ย ตอนที่ผมเล่นอะตอนเจอรั้วแบบนี้โอ้ยตกใจจริงนะมันตกใจแบบเฮ้ยอะไรครับเนี่ย ธนูรั้วแบบมีมารยาทไม่สปัมเวท แต่ก็มา สร้างรั้วต่อหน้าแบบนี้ นี่ แต่เขาเล่นผิดนะฮะคือการที่เอา miner มาแบบนี้แล้วก็แบบมาตั้งแบบนี้ไม่ได้ทองซะฮะ ก็ถ้าให้ผมแนะนำฮะคือ คุณก็เล่นแบบปกติไปแล้วก็ไปขุดทองเอา miner ไปขุดทองขุดทอง เอาแบบนี้นี่มันเสียตัวนะฮะ ตัดสินใจพลาดนะนี่ เขากะจะบุกแต่เขาไปดูนะครับแบบ ดี พี เอส เอผมมันมีเท่าไหร่อะ แล้วเขาไม่ถอยธนูซะด้วย อืมมันก็แบบนี้แหละ ไม่ถอยซะด้วย ดี พี เอส ก็หมดฮะ สวยนี่อืมว่า ตั้งไว้ ยังไงมันก็ เว้ย เว้ยไม่น่าแตกว่ะเว้ยแม่งไอ้ไม่น่าแตก เว้ยแต่ไม่เป็นไรเรา นี่ บอกแล้ว ป้อมกลางยังไงก็เอามาดีครับมันเอามากดดันต้นเกมได้อะ อะไร สามแบบนั้นมันไม่สวยนะเว้ย แบบ มันต้องไปสร้างไกลๆอีกนิดนึงอ่ะไม่ใช่สร้างติดหน้าเลยอ่ะ จังหวะนี้ผมไม่รู้เว้ยเขาเขาทำทำไมอ่ะ ไอ้ เทคนิคระดับโหด เนี่ยเดี๋ยวเอานินจาออกมามันก็แบบนี้แหละ คีย์หลักของในการชนะแมตช์นี้ฮะคือเราจะเร็วแค่ไหนเว้ยคือเราจะเร็วแค่ไหนแล้วเราจะกดดันเขาแค่ไหน นี่แหละคีย์หลักของเด็กนี้เว้ยไม่การเจอแมตช์แบบนี้ ถ้าคุณไม่ดุใส่ คุณก็จะโดนนำเว้ย ซึ่งถ้าเขาแบบอัพโหลดได้ถึงเมื่อสองเมื่อไหร่นะครับ ก็ทันยาวเลยครับวันนั้นอะ แล้วก็ดุแล้วก็ดุ แล้วเราก็ตีฮะ เนี่ย วันลิเปเดอร์มันไม่มี damage เยอะนะแต่ เฮ้ยมันก็ปวดได้แล้วก็ hitbox ใหญ่นะใหญ่นะ แบบนี้มันเล่นไม่ถูกนะฮะ คือต้องดูทองด้วยไม่ใช่แบบเอามาเอามาเผื่อไว้แบบนี้ แล้วต้องบังคับทองด้วยฮะ ถ้าจะให้มันเล่นดีๆก็ เนี่ยครับ คลิปมันก็มีแค่นี้ครับ ซึ่งก็ถ้าอาทิตย์หน้าฮะอาทิตย์หน้านี้จะมีคลิปใหญ่ก็ ฝากด้วยฮะ ส่วนวันนี้ก็ขอลาไปก่อนฮะ บ๊ายบาย